Teen Time
ช่วงนี้มาติดตามข้อมูลการแถลงของรัฐบาลไทยยืนยันว่าไทยจริงใจต่อการยุติการปะทะแนวชายแดนไทยกัมพูชาในขณะที่กองกำลังกัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิงนะคะซึ่งนายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีนายมาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและนายแพทย์พรหมินทร์สุริยเดชเลขาธิการนายกรัฐมนตรีร่วมแถลงการรัฐบาลข้อความว่ารัฐบาลไทยมีความจริงใจและใช้ความพยายามอย่างยิ่งที่จะยุติสถานการณ์ปะทะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาโดยเร็วที่สุดการเจรจาจนมีข้อตกลงหยุดยิงของทั้งสองฝ่ายโดยยึดถือผลประโยชน์ของประชาชนและยึดถืออำนาจอธิปไตยของประเทศเป็นสำคัญรวมทั้งชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนและทหารของชาติซึ่งทั้งหมดนี้เป็นความหวังร่วมกันของประชาคมโลกที่จะคืนสันติภาพแก่ประชาชนทั้งสองประเทศซึ่งรัฐบาลไทยเคารพต่อผลการหารือที่เมืองปุตราจยาประเทศมาเลเซียและปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเพื่อหยุดยิงตามที่ได้แถลงร่วมกันแต่ปรากฏข้อเท็จจริงว่ากองกำลังกัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิงโดยมีการใช้อาวุธยิงต่อกำลังฝ่ายไทยในหลายพื้นที่ทำให้ทหารฝ่ายไทยต้องตอบโต้อย่างเด็ดขาดและเหมาะสมเพื่อปกป้องอธิปไตยและชีวิตประชาชนผู้บริสุทธิ์พร้อมกันนี้รัฐบาลได้ประท้วงไปยังประธานอาเซียนสหรัฐอเมริกาและสาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งเป็นสักขีพยานในการเจรจาเพื่อให้ได้รับทราบว่าการละเมิดข้อตกลงนี้เป็นเหตุจากการไม่ซื่อตรงและไม่จริงใจของกัมพูชาอย่างชัดเจนสถานการณ์ในขณะนี้รัฐบาลมอบหมายให้ทุกเหล่าทัพตรึงกำลังเพื่อรักษาอธิปไตยและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ไม่ยินยอมให้อธิปไตยไทยถูกล่วงล้ำไม่ว่ากรณีใดๆอย่างไรก็ตามเมื่อช่วงสายวันนี้ได้มีการพูดคุยกันระหว่างแม่ทัพภาคของทั้งสองประเทศเพื่อหารือแนวทางในการคลี่คลายปัญหาขณะเดียวกันก็พร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการเจรจาในระดับสูงขึ้นต่อไปตามที่ได้ตกลงกันไว้เพื่อยุติความรุนแรงไม่ให้เกิดความสูญเสียเพิ่มขึ้นทั้งพลเรือนและกำลังทหารเราเชื่อมั่นว่าการดำเนินการตามหลักสากลยึดหลักมนุษยธรรมและสิทธิมนุษยชนอย่างจริงใจของรัฐบาลไทยจะปรากฏชัดต่อนานาประเทศและเป็นพื้นฐานสำคัญในการต่อสู้เพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงในขั้นตอนต่างๆหลังการหยุดยิงบรรลุผลต่อไปขอให้พี่น้องประชาชนติดตามสถานการณ์จากช่องทางที่เป็นทางการโดยรัฐบาลมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดูแลประชาชนที่ได้รับผลกระทบตามแนวชายแดนโดยเฉพาะการอพยพกลับภูมิลำเนาขอให้รอผลการยืนยันจากรัฐบาลต่อไปโดยรัฐบาลขอเน้นย้ำว่าได้ให้หน่วยงานในพื้นที่อำนวยความสะดวกของพี่น้องประชาชนในศูนย์อพยพอย่างเต็มที่รัฐบาลขอสดุดีวีรกรรมของทหารกล้าที่อุทิศชีวิตและเลือดเนื้อเพื่อปกป้องอธิปไตยของประเทศและคุ้มครองประชาชนให้ได้รับความปลอดภัยสุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องประชาชนไม่ตกเป็นเหยื่อเกมข่าวลวงหรือเกมการเมืองของกัมพูชาเพื่อสร้างความแตกแยกภายในประเทศจากฝ่ายตรงข้ามทีมประเทศไทยขอยืนยันว่าจะปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังเพื่อรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติและพี่น้องประชาชนเป็นแถลงการยืนยันของรัฐบาลไทยนะคะเป็นข้อมูลแถลงที่เผยแพร่วันที่ 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 นะคะยืนยันว่าไทยจริงใจต่อการยุติการปะทะตามแนวชายแดนหลังจากที่ได้มีการตกลงกันนะคะแต่ว่าปรากฏว่ากัมพูชานั้นละเมิดข้อตกลงหยุดยิงนะคะทำให้ทหารฝ่ายไทยก็ต้องตอบโต้อย่างเด็ดขาดและเหมาะสมเพื่อที่จะปกป้องอธิปไตยและชีวิตของประชาชนค่ะ
Teen Time